ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการแนะนำเว็บไซต์นะคะ ที่สามารถเพิ่มยอดติดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ สิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้นะคะ ก็คือเราจะเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่า Account นี้นะคะ มีผู้ติดตามเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้นเอง เราจะเพิ่มผู้ติดตามจาก สี่ คนนะคะให้มีผู้ติดตามที่เพิ่มสูงมากขึ้นค่ะ โดยวิธีการใช้งานนะคะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่เราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ โดยเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทำการสมัครสมาชิกเข้ามาใช้งานกันก่อนนะคะ โดยกดที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ติ๊กว่าฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือใครจะล็อกอินผ่านทาง Gmail ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนทางเรานะคะมีบัญชีอยู่แล้วก็จะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อลงชื่อเข้ามาใช้งานนะคะ ก็ให้ทำการเลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเลือกแพลตฟอร์มทางด้านบนได้เลย โดยหัวข้อของเราวันนี้นะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ TikTok นั่นเอง เราก็เลือก TikTok ได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงหมวดหมู่นะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย สิ่งที่เราต้องการที่จะทำนะก็คือการเพิ่มผู้ติดตามนั่นเองค่ะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ ก็จะเจอเพิ่มผู้ติดตามหลากหลายหัวข้อเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็เลือกตามความต้องการได้เลยนะคะ ส่วนทางเรานะคะ จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามอันนี้นะคะ แล้วก็มาที่หัวข้อบริการค่ะ บริการเนี่ยก็มีหลากหลายแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็ระยะเวลาค่ะ ทางเราจะลองใช้อันนี้นะคะ เนื่องจากมีประกัน สามสิบ วันค่ะ แล้วก็มาที่ช่องลิงก์นะคะ ให้เพื่อนกลับไปที่หน้า Account TikTok ค่ะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ จากนั้นนะคะก็มาใส่จำนวนที่ต้องการกันค่ะ ทางเรานะต้องการเพิ่มอีก หนึ่งร้อย คนค่ะ หรือเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวๆขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีการขึ้นว่าเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณค่ะ แล้วก็จะมีการระบุเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็วันที่เวลาด้วยค่ะ รวมถึงสถานะด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนของการรอดำเนินการนั่นเอง ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะคะ เราไปดูหัวข้ออื่นของทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อของการเติมเงินนะคะ ก็มี สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางพร้อมเพย์นะคะ อันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ให้มาที่ช่องยอดเงินค่ะ แล้วก็ทำการกรอกตัวเลขที่ต้องการเติมเงินเข้ามาได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดเติมเงินเข้ามาก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสแกนหรือจะบันทึกรูปภาพไปก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ช่องทางนี้นะคะ ก็เป็นช่องทางที่คล้ายๆกับช่องทางเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้อ่านคำแนะนำก่อนที่จะทำการเติมเงินนะคะ จากนั้นก็มาที่ช่องยอดเงินค่ะ กรอกตัวเลขที่ต้องการเติมไปได้เลย แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็เว็บไซต์ได้ทำการรวมยอดให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดเติมเงินเข้ามาได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นช่องทางคริปโตนะคะ ช่องทางนี้ก็จะเป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศค่ะ ซึ่งรองรับทุกสกุลเงินเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญคริปโตก็สามารถที่จะเติมเงินทางช่องทางนี้ได้เช่นกันค่ะ หัวข้อต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อการติดต่อแอดมินนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานแล้วติดปัญหาก็สามารถมาที่หัวข้อนี้ได้เลยค่ะ โดยเข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ เมื่อเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วก็มาเลือกตรงแจ้งปัญหานะคะ หลังจากแจ้งเรียบร้อยแล้วก็มาที่เลขออเดอร์ค่ะทำการกรอกเลขออเดอร์ให้ครบถ้วนนะคะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถส่งมาได้เช่นกันค่ะ แล้วกดส่งตัวเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะจะเป็นช่องทาง ไลน์ โอ เอ ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ แอท เค เอ็ม เค Social นะคะ หรือจะกดที่แท็บไลน์ข้างบนนี้สแกนเข้ามาได้เช่นกันค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ จะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานแล้วอยากให้คนที่รู้จักนะคะ เข้ามาใช้งานร่วมด้วยก็มาคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้นะคะ แล้วส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกันได้ค่ะ หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับสิทธิพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือการรับชมซีรีส์หนังจีนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบ ห้าร้อย บาทก็ได้รับการปลดล็อกรับชมซีรีส์หนังจีนนะคะ มากกว่า สี่ร้อย รายการเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เราจะกลับไปที่หน้า TikTok นะคะ ก็เดี๋ยวเราทำการ refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเราทำการ refresh แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้ติดตาม TikTok นะคะ ก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่ ผู้ติดตามเลยค่ะ จากเดิมนะคะ มีแค่ สี่ ผู้ติดตามเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะคะ ที่มอบให้กับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ต้องการเข้ามาใช้งาน ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่เราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาลองใช้งานมาลองเล่นกันดูก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคในการเพิ่มผู้ติดตามนะคะ ของ TikTok ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ เรามีทริคดีๆ หรือหัวข้อใหม่ๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ ก็รอติดตามเรารับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ